บัตรสะสมแต้ม เป็นกลยุทธ์ในการดึงดูดลูกค้าที่ดีอย่างหนึ่ง ที่หลายธุรกิจเลือกที่จะใช้ บัตรสะสมแต้มเปรียบเสมือนบัตรประจำตัวของลูกค้า ในฐานะที่เป็นลูกค้าของร้านค้าที่เคยซื้อสินค้าหรือบริการแห่งนั้นๆ บัตรสะสมแต้มสามารถที่จะดึงดูดลูกค้าใหม่ ให้กลายมาเป็นสมาชิกของร้านค้า และกลายมาเป็นลูกค้าขาประจำได้ ร้านค้าจะหยิบยื่นสิทธิพิเศษต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการสะสมแต้มเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย สามารถนำมาแลกของรางวัลตามเงื่อนไข หรือแจกคูปองโปรโมชั่นเพื่อให้ลูกค้าได้รับสิทธิ์ เป้าหมายสำคัญของการใช้บัตรสะสมแต้มคือ ให้ลูกค้าได้กลับมาซื้อสินค้าหรือบริการอีกครั้ง และสร้างความผูกพันระหว่างลูกค้ากับร้านค้าให้ยั่งยืน ที่ผ่านมาการใช้บัตรสะสมแต้มอาจจะอยู่ในรูปแบบของการใช้บัตรกระดาษเป็นส่วนใหญ่ ทำให้มีปัญหาตามมา เช่น ลูกค้าทำบัตรหาย ลูกค้าไปใช้บริการหลายร้าน และมีหลายบัตร จนไม่อยากจะพกพา และบางครั้งที่ลูกค้าเลือกที่จะปฏิเสธ การมีส่วนร่วมของการรับบัตรไปเพื่อสะสม ในส่วนของร้านค้าก็มีความคาดหวังว่า การออกบัตรสะสมแต้มแล้ว จะต้องได้ลูกค้ากลับมาซื้อหรือบริการซ้ำๆ ร้านค้าก็ต้องมีการเตรียมในส่วนของบัตรกระดาษ ตราประทับ ซึ่งก็ต้องมีการลงทุนอยู่เสมอ อีกทั้งขาดการบริหารข้อมูลของลูกค้าให้มีประสิทธิภาพ เพื่อส่งผลให้ธุรกิจเจริญเติบโต ทั้งหมดก็เพื่อหวังยอดขายจากการรักษาลูกค้าเดิมให้กลับมาซื้ออย่างต่อเนื่อง จะดีกว่าไหมหากเปลี่ยนบัตรสะสมแต้มแบบเดิมๆ ไปเป็นบัตรสะสมแต้มด้วยการใช้ LINE Application ที่ง่ายและสะดวกกว่า